สวัสดีครับสวัสดียามบ่ายครับ เอ้า อ้าม เป็นไร
เทดินไม่ลง
เอ้าทำไมอ่ะ
แค่เครื่องขาด
โอ้ ขาดเมื่อไหร่
เนี่ยตอนยกดัมนี่แหละช่วง มันหนักไงมันยกไม่ขึ้นเราก็ต้องเร่งขึ้นอัดขึ้นน่ะพุดเลย
อี
เครื่องเครื่องล้มฝั่งหนึ่ง
บ่
ครับ
อุ้ย มันน่าจะร้าวมาก่อนแล้วแหละ
ผมเอะใจอยู่เมื่อวานตอนผมยกหัวตอนเย็นว่าจะฟ้องเถ้าแก่อยู่
เออ
ฟ้องชุดใหญ่
ไอสาย power ล่ะ
แตกหมดสายลมแตกหมดเลย
โอ้เพราะเครื่องมันตกใช่ไหม
ครับไอตัว ปั๊มแตกยัดน้ำมันก็แตก
มันเตะได้ไง
มันล้มมันเอียงมาฝั่งนึงบิดไปฝั่งนึงเลย
อู้ โอ้มันลงมาอย่างนี้เลยเหรอ อู้ เอาเลยครับ หมอตาลก็ หมอตาลก็อยู่นี่แหละ หมอตาลแท่นเครื่องขาดก็อยู่นี่แหละ อู้ อันตรายแฮะ เอามันเกี่ยวอะไรอ่ะ อาม
ครับ
มันขาดแบบไหน
มัน ขาดครึ่งเลยเหรอ ครับ
ขาดขาดครึ่งแล้วมันตกบ่
ครับ ปึ๊กเลย
เย่ ปกติมันขาดมันก็ต้องรองอยู่เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
เครื่องมันบิดไงแรงเครื่องมันช่วงเรายกดัมอ่ะช่วงเราเร่งเครื่องยกอ่ะ
อ๋อ บ่ สตาร์ทไม่ได้เลยบ่นี่
ได้เลยเครื่องบิด
โอ้ เรียบร้อย ทำยังไงอ่ะ
โทรให้ช่างมา
ยกหัวแล้วก็ ไม่พี่ไปซื้อมาให้เลยได้ไหม
ต้องต้องพวกสายลมอะไรอีก
ใช่ไหม
ครับ ต้องถอดไปอ่ะ
ต้องถอดไปดูเนาะ
ครับ
ถอดไปเทียบ แท่นเกียร์ไม่ขาดใช่ไหม
ผมอยากเปลี่ยนใหม่หมดเลยเหรอ ถ้ามัน มันบิดเกียร์ก็บิดเหมือนกันนี่
เฮ้ย แท่นเกียร์ก็ขาดนี่หว่า
เกียร์ก็บิดเหมือนกัน
เกียร์ก็ขาดแล้ว เนี่ยฝั่งนี้ บิดไปนู่นเลย คือสาเหตุที่มันขาดเพราะว่า การดิ้นของเราอะเวลาจมเราดิ้นอะ แล้วมันก็ร้าวไปเรื่อยๆไง แล้วมันก็ขาด
มันนานด้วยแล้ว
ตั้งแต่ซื้อมาเคยเปลี่ยนยัง
เคยเปลี่ยนแต่คู่หน้า
อ๋อ ถ้าเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนหมดเลยนะมันจะดี
เปลี่ยนหลายปีแล้ว
บอก
ครับช่วงผมมาอยู่กับแกแรกๆเคยเปลี่ยน
อ๋อ หมดสภาพแล้ว มันร้าวแล้ว นนก็สายเกียร์ขาดวะ
ใส่ดำ
สายดำ เออพอแต่พี่ลงขับดูเมื่อวันก่อนฝืดไหม เอาลงแทบไม่ลงอ่ะ
ห้องไอ้ตรงหัวเก่งหักเลยใส่
บ่ แล้วมันไปเปลี่ยนอยู่ไหนนี่
ไม่รู้
โอ้สระนี้เลยเยอะอยู่ดีเนาะ สระนี้ต้องเอาแมคโครมายืนนะเนี่ย
ใช่รถรถรถไถดำมาไกล
ใช่ไหม
อืมน่วมเลยงานรถเปล่า
นี่นะ รถเปล่าอย่างน่วมเลย
ยังแข็งอยู่
ฮะ
แข็ง
เฮ้ยดันสองรอบอะ
ฮะ
ตุ้งเหมือนนู่นอะ
ไม่โคตรจะเหยียบด้วย จะเหยียบ
ไม่เคยอยากได้เยอะ
อ๋อฝั่งนู้นก็เทได้ป่ะ ถอยเข้าไปได้อยู่ป่ะ
ได้
อ๋อ
จากดินเต็มกระบะ
ฮะ
จากดินเต็มกระบะ
โชคร้ายรถพังโชคดีดินไม่เหนียว
ใช่ไหม
ครับ
ดินไม่เหนียว
โชคดีกับโชคร้ายมาพร้อมกันเลย
โอ้ตัดดินเหนียวเรียบร้อยเลยใช่ไหม
ดีนะไม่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 ไปขาดอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ไหนขาดอยู่ไหน
ที่รอยเที่ยวอันนี้
บอ
จมทุกคันนะ
บอ
ครับ ครบแล้วรอยเที่ยว
ว้า โหดแท้ อันนี้คือติดเครื่องไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
มันตีใบพัดบ่
กลัวไปพายมันตีคือเครื่องมันเอียงแบบ ผิดอันนี้เลย
ไหนยกหัวหน่อยดิ
ถ้าเป็นของพี่ตามันยังอันนี้อยู่ไง
เอก เอกยกหัวหน่อยดิ
แต่นี่มันบิดไปแค่เกียร์เลยไง
ยกหัวได้ไหมเนี่ย
ได้ครับขึ้นมาลง
นี่ เอ็งไม่เคยมีหกล้อป่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยขับป่ะ
เคยขับแต่รถ
เดี๋ยวจะดูเครื่องครับว่ามันอยู่ในลักษณะไหน เนี่ยเบื่อฮีโน่อย่างนี้แหละ เบื่อเบื่อ เมกาก็เป็นนะ
ใช่ไหม
ขนาดเมการุ่นใหม่ๆยังเป็นเลย
เอ๊ะดึงสลัดตัวเล็กยังต้อง
อ่ะจบ
ดึงสลักเออดึงอีก มันยังไม่อ้าเลยเนี่ย
ยังไงวะ
โยกโยกก่อน
เฮ้ยสลัด
เออนั่นแหละ
อืมชอบความรุนแรงก็ไม่บอก
อู้ โอ้
พี่ไม่ใช่
เนี่ยทำไมมันต้องดัน
ไม่ขึ้น
เอา เอาอีก เอาติดอะไร เอา เออ
ไปหมดเลย
เอา ไหนแท่นเครื่อง เฮ้ย โอ้ มันไม่ใช่แท่นเครื่องขาด
ฝั่งนี้พี่
ฮะ
ฝั่งนี้ค่ะ
เหรอ
อันนี้อันนี้ฝั่งนี้ตัวหลัง
นี่ตัวหลังหลุดเลยตัวหลังอ่ะแท่นเกียร์
ฝั่งนี้ตัวหน้า
เครื่องเอียงมาอย่างนี้เลย
อันนี้ขาดตัวหลังอันนี้ขาดตัวหน้า
อู้มันขาดมามัน มันกระแทกกับหัวแยกเลยเนี่ย เนี่ย
ท่อมอลงมอน้ำพุ่งปีดเลย
อู้ นี่ใช่ไหม
ครับ
ไอตัวหุ้มลมอ่ะ
ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันเคยขายไปแล้วแล้วมันตีออก
อ๋อมันไม่มีใช่ไหม
ครับแล้วก็เลยถอดออกไม่ใส่
อ๋อ
เป็นอุ้มพลาสติก
อู้ ท่อน้ำขาดเลยดูอ่ะเฮ้ยหลุดเลย โอ้โห ดูฝั่งนี้หน่อย เฮ้ยพี่ รถพี่อ่ะ ตั้งแต่พี่ขับมาไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ ไม่เคยขนาดนี้เลยอู้นี่ มันขาด
เครื่องมันใหญ่จริง
ไม่ไอ้ที่มันบิดน่ะไอ้ที่มันบิดอย่างนี้เพราะว่าไอ้แท่นเกียร์นั้นมันมันขาด แท่นเกียร์น่ะขาดก่อนแน่นอนแหละตัวนั้นแหละแล้วมันหลุด มันหลุดไอ้ช่วงที่เราสตาร์ทเครื่องมัน พอใส่เกียร์น่ะ
ใช่ช่วง
มันหลุด
เวลารถมันกระเพื่อมสั่นแรงมาก
อ่า ตอนนั้นมันหลุดปุ๊บพอตอนนั้นมันหลุดปุ๊บ มันดึงตัวนี้ขึ้นเลยนี่ สาเหตุตัวนั้นก่อนเลยแท่นเกียร์นั่นแหละ ตัวฝั่งนั้น
อ๋อ
ตัวหลักเลย คือรถถ้าแท่นเกียร์ขาดถ้าเราออกตัวน่ะมันจะดึงเลยดึงฟืดฟืดเลยอ่า
ดึงขึ้นนะ
ดึงเลยตัวนั้นมันขาดก่อนทำให้ตัวนี้ขาด
เมื่อ ช่วงบ่ายเวลายกดำเนี่ยปั๊บ
นั่นแหละ
เวลาสังเกตบ่อย
นั่นแหละไอไอตัวนั้นน่ะมันขาดก่อนแล้ว
แต่เรามองไม่ ช่วงเวลาเราเร่งเครื่องยกดำมันดีด
อ่าใช่แหละ
สังเกตแล้วไม่เห็นสักทีได้
เนี่ย สาเหตุสาเหตุจริงๆแล้วตัวนี้ยังไม่ได้ขาดนะ
นิดหน่อย
ตัวนี้น่ะอันนี้ขาดแบบดิบๆเลยนะเนี่ย
ข้างหน้ายังใหม่อยู่
อ่า ตัวนี้ขาดแบบดิบๆเลยเพราะตัวนั้นขาดพอเราออกตัวพอเราออกตัวปุ๊บ
อืม ตัวนี้มันขาดก่อน
มันดึงเลย
ปาก
มันดึงแล้วตอนนั้นมันหลุดเลย
อืม
สังเกตดูเลยอ่ะรถไหนแท่นเกียร์ขาดอ่ะถ้ายกดำแล้วแล้วถ้าออกตัวน่ะ พี่จะมองรู้เลยว่าแท่นเกียร์ขาดเพราะว่าเครื่องมันจะดึงงี้เลยฟืดฟืดเลย
ดึงมาอย่างเงี้ย
อ่า เครื่องมันจะดึงเลย
นี่ผมกลัวตัวมันแตกด้วย ดีแต่ไม่แตก
โอเค
อันตรายมากครับ อันนี้ขาดแบบอันนี้หลุดเองเลยเหรอ
ข้าวเด็กเลย
โอ้
ขนาดขนาดนี้ได้เลย
ตัวนั้นมันตกไง ตัวแท่นเกียร์ข้างหลังมันตก
อยู่ใจดำเลยมันหนักไปเลย
เอออันตรายนะเนี่ย
ทำไม้เอาตามไม้เข้าไป
ว้า
อยู่ไม่อยู่เลย
อันตรายอันตราย แท่นเกียร์แท่นนี้จริงซื้อมาถูกอยู่นี่ ของ
ซื้อมา
เนี่ยถอดออกไปซื้อมาได้เลยเนี่ย เนี่ย
อืม
แยกแค่ซ้ายหัวแค่นั้น
ฮะ
มันแยกแค่ซ้ายหัวแค่นั้น
อืม
ใช่
ถอดน็อตนี้ตัวเดียว
เปลี่ยนคนเดียวได้สบายไม่
อืม
นั่นก็ถอดเลยปะ
แรงทีเดียว ฮะ
ถอดเลยพี่ตินไปอัดสายไอ้นั่นนะ ก็ต้องเอาซื้อแทนเครื่องมาดิหรือว่าช่างซื้อมา
ให้ช่างมาก็ได้
ดีนะมันไม่อยู่กลางถนนเนาะ ดีนะยัง
ไม่ยกดำแล้วก็ขาดเลยบ่
รถมา
ครับ
เลยยังไม่ได้ดิ้น
ไม่ได้ดิ้นเลย ก็มาถึงแค่นี้เลยมันยกดำมันก็ปึ๊ดเลย
อ๋อ โอ้ อันตรายครับ เดี๋ยวไปซื้อสายเกียร์ให้ทอทงก่อน
ถ้าถอดมันถอดเลยไม่ได้มันต้องมีแม่แรง
โอเคครับเดี๋ยวไปซื้อสายเกียร์ให้เทาทงก่อน ต่อธรรมดาครับ รถใช้งานก็หมด อายุหมดสภาพตามการใช้งานนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม โอ้ตอนนี้เข้าไปเทสบายเลย